สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ อยู่กันที่เต็นท์รถ MC99 ลำลูกกาเลียบคลอง7ปทุมธานีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปอยมีรถกระบะเกียร์ออโต้ราคาเบาๆ แล้วก็เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ มานำเสนอให้ FC ของ MC99 ทุกๆท่านนะคะ ได้ชมกันนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2013 โตโยต้า วีโก้แชมป์เครื่อง 2.5 VN Turbo นะคะ แรงม้าก็อยู่ที่ 144 แรงม้า เมื่อกี้ได้ดูภายนอกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ ปี 2013 ตัว E กระบะเกียร์ออโต้ ราคาเปิดเพียง 469,000 บาทค่ะ พี่ๆคะ469,000 บาท คุณฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ท่านไหนที่บอกว่า อยากได้คันนี้นะคะ ก็อยากจะให้แวะเวียนกันเข้ามา ชมตัวรถกันก่อนนะคะ ร้านของเราเปิดทุกวันทำการ 8 นาฬิกา6โมงเย็นนะคะ 8 นาฬิกา6โมงเย็นนะคะ สามารถเข้ามาชมตัวรถก่อนได้นะคะ นี่เกียร์ออโต้ นะคะ 469,000 บาทนะคะ รีบๆเลยนะคะ พี่ๆคะมันมี 1 คันนะ 469,000 บาท กรณีฟรีดาวน์คุณจะผ่อนเดือนละ 9,600 บาท อันนี้ 84 งวดนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ได้ดาวนะคะ แต่ถ้าลูกค้าวางดาวค่างวดก็จะลดลงมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูนี่พับกระจกไฟฟ้านะคะ พับกระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกนะคะ นี่วิ่งมาเพียง 8,660 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับเจ้าวีโก้แชมป์นั่นเองนะคะ นี่เลยราคา 469,000 บาทนะคะ ออกรถ 9 บาท จะผ่อน 9,634 บาท 84 งวดนะคะ ท่านใดที่สนอกสนใจนะคะ ก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันทำการ8นาฬิกา6โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของข้างในห้องเครื่องกันดีกว่านะคะในส่วนของนี่เลย ห้องเครื่องรถนะจ๊ะห้องเครื่องรถนะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะนี่นะคะ เครื่องบอกเลยนะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ ที่นี่ขายการันตีนะคะ ไม่ขายรถชนหนักน้ำท่วมนะคะ สภาพแบบกริบมากนะคะคันนี้กับรถยนต์ปี 2013 นะคะ เปิดไม่แพงค่ะ 469,000 บาท 469,000 บาท คุณใช้เงินวางดาวน์ 9 บาทก็ออกได้นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ของลูกค้าต้องไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ ถ้าติดแบล็คลิสต์ยังไง inbox นะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวปอยหาวิธีให้นะคะ นี่นะคะ เอาแล้วค่ะนะคะถูกอกถูกใจกันไหมนะคะสำหรับวีโก้แชมป์กับรถยนต์ปี 2013 ราคาเพียง 469,000 บาทเท่านั้นค่ะ 469,000 บาท คุณได้กระบะ 4 ประตูแบรนด์ตลาดนะคะ กระบะ 4 ประตูแบรนด์ตลาดเกียร์ออโต้นะคะคันนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ ท่านใดที่สนอกสนใจอยากจะได้รถเอาไปใช้งานจริง ๆ นะคะ พิกัดร้านอยู่ที่ MC99 ลำลูกกาเลียบคลอง 7 ปทุมธานี เบอร์โทรติดต่อก็ 0855514545 0855514545 02 0053532 นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ